อ่อนนะครับ ชมพูอมแดงนะครับอมแดง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต ต้นอินทผลัม สายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับ ซึ่งมีหน่อเยอะๆนะครับ ต้นนี้ก็ มีอยู่ 20 กว่าหน่อนะครับในช่วงปีแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าเยอะมากนะครับสายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับ ผมก็เหลือไว้11หน่อนะครับ แล้วก็ตอนไป5หน่อนะครับอยู่ริมรั้วนะครับ ตอนออกไป แล้วก็เอาออกนะครับ1หน่อเอาไปชำนะครับก็ ไม่รอดนะครับพอหน่ออ่อนนะครับท่านผู้ชม ยังเหลืออยู่ ที่ต้นนะครับ จำนวน4หน่อนะครับ ว่าจะทำการตอนเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็น่าจะถึงเวลาตอนแล้วนะครับ อายุหน่อน่าจะประมาณ2 ปีนะครับได้นะครับประมาณ2 ปีหรือเกือบ2 ปีนะครับ แต่ว่าหน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่ ต้นนี้ก็อายุนะครับอายุ3 ปีเศษนะครับ นี่ครับปลูกวันที่20 มิถุนา 63นะครับ วันที่3 มิถุนายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ ก็ครบ4 ปีนะครับ ครบ4 ปีพอดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาดูนะครับ ดูจันทร์อินทผลัมนะครับที่ปีนี้นะครับออกจันทร์เป็นปีที่2นะครับ ปีแรกร่วงหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มีผสมไม่ติดอีก1จันทร์นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับไม่ออกจันทร์นะครับแต่มาปีนี้ออกไป4จันทร์นะครับจำนวน4จันทร์นะครับ ก็มาดูว่า ลูกนะครับ ร่วงไม่ร่วงนะครับ ถ้าร่วงก็ต้องติดอยู่ที่ ก้นถุงตะข่ายนะครับ ไม่ได้มาดูประมาณ1 เดือนแล้วนะครับ 1 เดือนแล้วนะครับ ก็มาดู ที่คนตะข่ายก่อนนะครับ ไม่มีลูกร่วงนะครับ ลูกร่วงไม่มีนะครับที่คนตะข่ายนะครับ ทั้ง4จันไม่มีนะครับชมนะครับ ที่พื้นนะครับดูที่พื้นก่อนนะครับไม่มีลูกร่วงนะครับ แม้แต่ลูกเดียวนะครับชมครับ ไม่มีนะครับที่พื้น ก็จะมาดูที่ละจันนะครับว่า มีลูกร่วงติดอยู่ในจันไหมนะครับ กับทั้ง4จันนะครับ ก็มาดูจันนี้นะครับ ว่ามีลูกร่วงติดอยู่ในจันไหมลูกเน่าไหมนะครับชมครับ มีลูกเน่านะครับแต่ยังไม่ร่วงออกมานะครับ แค่1ลูกนะครับ ลูกเน่านะครับผู้ชม ครับจันนี้ก็ไม่มีนะครับ ลูกร่วงนะครับ ติดอยู่ในจันไม่มีนะครับ มาดูจันนี้นะครับ ก็ไม่มีลูกร่วงนะครับติดอยู่ในจันเหมือนกันนะครับ ไม่มีนะครับผู้ชมครับ ที่พื้นก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับมาดู จันนี้นะครับ จันนี้จะ เป็นจันที่ใหญ่กว่าทุกจันนะครับในจำนวน4จันนะครับ ดูก่อนนะครับไม่มีนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ลูกที่ร่วงติดอยู่ในจัน แล้วก็เน่าอยู่ในจันไม่มีเลยนะครับ ครับก็ มาดูจัน สุดท้ายนะครับ ก็ ไม่มีนะครับ ครับ มาดูที่พื้นนะครับเมื่อ เราเอา ถุง ตะข่ายออกนะครับ ว่าจะมีร่วงไหมนะครับตกที่พื้นไหมนะครับ ไม่มีนะครับ เหมือนกับต้นคลิปนะครับก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะครับว่าที่พื้น ไม่มีแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ก็มีแค่ลูกสีดำนะครับติดอยู่ ครับติดอยู่ ข้างบนนะครับข้างบนนี่นะครับเองนะครับ ถือว่า ขั้วนะครับขั้วหลุดนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ปกติจะมี2ลูกนะครับ ติดอยู่ที่โคนของ จันทร์นะครับ ตรงที่ เส้นเกสรนะครับเส้นเกสรออกมานะครับ หรือว่าก้านจันทร์นะครับ แค่ลูกเดียวนะครับ ก็มาดูจันนี้นะครับ ว่ามีลูกร่วงติดอยู่ในจันไหมลูกเน่าไหมนะครับผู้ชมครับ มีลูกเน่านะครับแต่ยังไม่ร่วงออกมานะครับ แค่หนึ่งลูกนะครับ ลูกเน่านะครับคุณผู้ชม ครับจันนี้ก็ไม่มีนะครับ ลูกร่วงนะครับ ติดอยู่ในจันไม่มีนะครับ มาดูจันนี้นะครับ ก็ไม่มีลูกร่วงนะครับติดอยู่ในจันเหมือนกันนะครับ ไม่มีนะครับผู้ชมครับ ที่พื้นก็ไม่มีนะครับ นี้ไม่มีนะครับมาดู จันนี้นะครับ จันนี้จะ เป็นจันที่ใหญ่กว่าทุกจันนะครับในจำนวน4จันนะครับ ดูก่อนนะครับไม่มีนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ลูกที่ร่วงติดอยู่ในจัน แล้วก็เน่าอยู่ในจันไม่มีเลยนะครับ ครับก็ มาดูกัน สุดท้ายนะครับ ก็ ไม่มีนะครับ ครับ มาดูที่พื้นนะครับเมื่อ เราเอา ถุง ตะข่ายออกนะครับ ว่าจะมีร่วงไหมนะครับตกที่พื้นไหมนะครับ ไม่มีนะครับ เหมือนกับต้นชิปนะครับก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันแล้วนะครับว่าที่พื้น ไม่มีแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ก็มีแค่ลูกสีดำนะครับติดอยู่ ครับติดอยู่ ข้างบนนะครับข้างบนนี่นะครับเองนะครับ ถือว่า ขั้วนะครับขั้วหลุดนะครับอยู่ข้างบนนะครับปกติจะมี2ลูกนะครับ ติดอยู่ที่โคนของ จันทร์นะครับ ตรงที่ เส้นเกสรนะครับเส้นเกสรออกมานะครับ หรือว่าก้านจันทร์นะครับ แค่ลูกเดียวนะครับ ก็เข้ามาดูใกล้ๆนะครับในแต่ละจันทร์นะครับว่า เริ่มจะเข้าสีหรือยังนะครับ ผสมเกสรวันที่3นะครับ3 มีนา 67นะครับ3 มีนา 67ก็ผสมเกสร ครั้งเดียวนะครับในวันเดียวนะครับทั้ง4จันทร์นะครับ ก็จะครบ3 เดือนนะครับในวันที่3 มิถุนายนนะครับ คือต้นเดือนหน้านะครับ ก็มีบางลูกนะครับเริ่มเข้าสีแล้วนะครับ สีจะออกเป็น สีชมพูนะครับ แต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับสีชมพูนะครับ สายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับ ก็ได้ชื่อว่านะครับไม่ติดฝาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ติดฝาดตั้งแต่ลูกยังเขียวอยู่นะครับ คือทุกจันทร์นะครับใน ต้นนี้นะครับไม่ได้ฉีดพ่นอะไรเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นฉีดพ่นน้ำเกลือนะครับ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ลูกก็ไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ไม่ถูกน้ำฝนด้วยนะครับ ห่อกระดาษนะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับลูกยังเล็กอยู่นะครับ ก็เลยไม่มีปัญหานะครับเรื่องลูกร่วงนะครับแต่ว่ามีปัญหา นะครับในปีแรกนะครับที่ออกจันทร์นะครับ ร่วงทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนั้นนะครับ ก็มีหน่ออยู่เยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ20หน่อนะครับ ทำให้ ต้นแม่นะครับ สลัดลูกนะครับ คือไม่ติด แม้แต่ลูกเดียวนะครับ ในช่วงที่ลูกประมาณนี้นะครับประมาณ2เดือนเศษๆนะครับ2เดือนเศษก็สลัดลูกนะครับ สลัดลูกทิ้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาในปีนี้นะครับ ก็ยังไม่มีลูกร่วงนะครับแม้แต่ลูกเดียวนะครับ สายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นจันทร์ที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับสายพันธุ์อัมเฮ็ดดาฮานนะครับ สายพันธุ์บาฮีเหลืองนะครับจะใหญ่กว่านะครับ จันทร์จะใหญ่กว่าดกกว่านะครับ แทงจันทร์ออกมาพร้อมกัน4จันทร์นะครับในปีนี้เพราะว่ามีหน่อนะครับ หน่อ4หน่อแต่ละหน่อนั้นใหญ่นะครับชมนะครับ ครับ แต่ละหน่อนั้นใหญ่มากนะครับ ก็น่าจะพร้อมนะครับในการตอนนะครับ ก็ทำให้ต้นอายุเกือบ4 ปีนะครับปกตินะครับต้นนี้ รองพื้นหลุมนะครับหรือว่ารอง ก้นหลุมหรือว่าเตรียมหลุมก่อนปลูกนั้นดีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปุ๋ยนะครับมีปุ๋ยเคมี ปุ๋ย คอกนะครับเป็นมูลไก่กับมูลวัวนะครับ ก็20กระสอบนะครับ20กว่ากระสอบ หลุมนี้ขุดลึกนะครับประมาณ2 เมตรนะครับ กว้าง3 เมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่า เป็นการเตรียมหลุมที่ ดีมากนะครับสำหรับ ใช้คนนะครับคนขุดนะครับผมที่เราขุดเองนะขุดหลุมเองนะครับลึกก็ประมาณ2 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นหลุมที่ใหญ่แล้วก็ลึกนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะนะครับปกติแล้วก็จะโตกว่านี้นะครับ ก็มีหน่อนะครับทำให้ ต้อง ในการแบ่งธาตุอาหารนะครับที่ต้นแม่ได้รับมานะครับก็ต้องไปเลี้ยงน้องนะครับ ก็คือหน่อนะครับหรือว่าเลี้ยงลูกก็คือหน่อนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับ ไปเลี้ยงลูกนะครับ นะครับธาตุอาหารบางส่วนก็จะนำไป หล่อเลี้ยงนะครับให้ธาตุอาหารหน่อนะครับ ตามปกตินะครับของต้นไม้นะครับโดยเฉพาะ อินทผลัมนะครับ ที่มีหน่อเยอะๆนะครับธาตุอาหารบางส่วนนะครับก็ต้องแบ่งไปเลี้ยงหน่อด้วยนะครับ แล้วก็ มีลูก ด้วยนะครับก็ต้อง แบ่งไปเลี้ยงลูกด้วยเลี้ยงหน่อด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำให้ ต้นนะครับต้น อินทผลัมต้นนี้นะครับปกตินะครับก็จะ โตกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเตรียมหลุมก่อนปลูกนั้นดีมากนะครับ แต่ก็ยังเพียงพอนะครับ เลี้ยงลูก นะครับ จำนวน4จันนะครับ ไม่ทำให้ลูกแตกร่วงหรือว่าสลัดลูกทิ้งเหมือนกับ ปีแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับคิดว่าน่าจะไม่สลัดลูกทิ้งนะครับในปีนี้นะครับ ไม่ร่วงแม้แต่ลูกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็น สายพันธุ์ที่รสชาติดีนะครับไม่ติดฝาดนะครับ ปีนี้ผิวลูกนะครับ ถือว่าผิวสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ ไม่แต่ลูกนะครับไม่มีแตกลายงา ถือว่าเป็น ผิวที่ดีอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ถูกน้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไม่ถูกน้ำ ถ้าถูกน้ำฝนนะครับก็ มีโอกาสนะครับ ไม่แตกร่วงก็แตกลายงาอยู่ที่ผิวของลูกนะครับ ก็จะทำให้ลูกนั้นผิวไม่ค่อยสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าโดนน้ำฝนนะครับ ในแต่ละจันไม่โดนน้ำฝนนะครับก็ทำให้ผิว นั้น สวยนะครับ สวย ไม่แตกลายงานะครับก็ไม่แตกไม่ร่วงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเป็นสายพันธุ์เอ็นอาหารนะครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีบางลูกนะครับกำลังจะเข้าสีนะครับอายุยังไม่ถึง3เดือนนะครับ วันที่3มิถุนายนนะครับก็จะครบ3เดือนนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อลูกเข้าสีนะครับว่า ในการเข้าสีนั้นจะเป็นสีอะไรนะครับ จะเป็นสีโอรสไหมนะครับ ตามที่ สายพันธุ์ นะครับ ของเขานะครับคือสายพันธุ์เป็นอาหารก็จะเป็นสีโอรสนะครับ สีโอรส ออกเป็น สีชมพูนะครับสีชมพู อมม่วงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกใจครับสวัสดีครับ มีบางลูกนะครับเริ่ม เอาสีนะครับออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ชมพูอมแดงนะครับอมแดง